ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องบทบาทของไทยในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านจิตวิภาเบญจศีลผู้อำนวยการกองการสังคมกรมองค์การระหว่างประเทศครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณทรงพล
ครับท่านครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงบทบาทการดำเนินงานของไทยในการประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ HRC สมัยที่ 58 และสมัยที่ 59 ครับท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ ภายหลังที่ไทยได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิก HRC นะคะวาระปีคศ 2025 ถึง 2027 เนี่ย เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็ตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะ เราก็ได้เริ่มทำหน้าที่สมาชิกเลยค่ะคุณทรงพล ก็
ครับ
ในฐานะสมาชิก HRC นะคะ ไทยเราก็ร่วมหารือ แสดงท่าทีต่อประเด็นสิทธิมนุษยชนหรือสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะคะ เราก็ได้ใช้โอกาสในการผลักดันประเด็นสิทธิมนุษยชนที่ไทยให้ความสำคัญนะคะ ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเป็นการทำผ่านการกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมนะคะ ผ่านการเจรจาร่วมรับรองร่างข้อมติหรือ ข้อตัดสินใจที่สำคัญต่างๆใน HRC นะคะ แล้วก็ผ่านการจัดการริเริ่มการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการกำหนดท่าทีเหล่านี้ของไทยเนี่ยเราดำเนินการโดยคำนึงถึงความสอดคล้องของนโยบายการต่างประเทศของไทยนะคะ ประโยชน์ความสัมพันธ์ทั้งระดับทวิภาคีระดับภูมิภาค พันธกรณีระหว่างประเทศของไทยนะคะ แล้วก็ ศรัทธาความเชื่อมั่นที่เราให้กับระบบพหุภาคีโดยเฉพาะด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วเรื่องของกฎเกณฑ์ของระบบพหุภาคีที่เรียกว่า rule base นะคะ
ครับ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ย HRC ก็ตั้งแต่ต้นปีก็ผ่านมาแล้ว2สมัยนะคะ ก็จะขอเรียนถึงบทบาทของไทยในรายละเอียดนิดนึงนะคะ สมัยที่ 58 เนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะคะ ก็เป็นสมัยแรกของปีนี้เลยนะคะ เราก็เริ่มด้วยการประชุมระดับสูงที่เรียกว่า High Level Segment สำหรับไทยเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านก็มอบหมายท่าน รัฐชาลีจันทร์นะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทย
ครับ
เดินทางไปเข้าร่วมท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็กล่าวถ้อยแถลงนะคะในช่วง High Level Segment เนี่ยในนามประเทศไทยก็มีสาระสำคัญใน3ประเด็นหลักนะคะ ก็มีเรื่องของแนวโน้มความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็การละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
แต่เราเนี่ยก็ใช้โอกาสเรียกร้องให้นานาประเทศเนี่ยส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนรวมทั้งเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างไม่เลือกปฏิบัตินะคะ ในขณะเดียวกันเราก็นำเสนอพัฒนาการด้านกฎหมายนโยบายสิทธิมนุษยชนของไทยเรานะคะเพราะว่าช่วงนั้นเราก็เพิ่งให้สัตยาบันอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญโดยถูกบังคับหรือตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ ICPPED นะคะ แล้วก็เราก็ถอนข้อสงวนข้อที่ 22 ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะเรื่องเด็กผู้หนีภัยนะคะ เราก็แจ้งพัฒนาการเรื่องกระบวนการให้สัญชาติ แก่บุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติในไทยตามมติครม.นะคะแล้วก็มีเรื่องพัฒนาการกฎหมายประกันสิทธิเท่าเทียมของทุกคนรวมถึงกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยค่ะ
ครับ
เราก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้โอกาสในฐานะสมาชิกใหม่นะคะเราก็วารณาแล้วก็ประกาศนะคะเราพร้อมร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางบวกนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมของคณะมนตรีเนี่ย ในการรับมือกับประเด็นความท้าทายใหม่ๆที่กระทบเรื่องสิทธิมนุษยชนต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างประสิทธิภาพความเข้มแข็ง ของ HRC นะคะก็ ปัจจุบันก็มีความท้าทายเราก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายก้าวข้ามการแบ่งขั้วความแตกแยกนะคะการถอนตัวหรือแยกตัวจากระบบพหุภาคีรวมถึงพูดถึงเรื่องความท้าทายว่าเราต้องช่วยกันสนับสนุนทรัพยากรให้กับ ระบบแล้วก็องค์กรพหุภาคีค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงปีที่ครบรอบ 30 ปีปฏิญญาปักกิ่งและแผนปฏิบัติการเพื่อความก้าวหน้าของสตรีนะคะเราก็มีถ้อยแถลงที่หยิบยกเรื่องความเท่าเทียมทางเพศสิทธิสตรีรวมถึงสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วก็สะท้อนว่าเรามีความก้าวหน้าและพัฒนาการที่ดีนะคะ
ครับ
สำหรับสมัยที่ 59 นะคะก็เป็นช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมปีนี้ที่ผ่านมานะคะ เราก็ พยายามมีส่วนร่วมนะคะเพราะมันก็มีการสะท้อนธีมของรองรับการประชุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหรือการครบรอบนะคะก็มีเรื่องของประเด็นให้ความคุ้มครองทางสังคมนะคะก็เป็นการปูทางสู่การประชุม World Summit for Social Development ครั้งที่ 2 นะคะจะมีขึ้นเดือนพฤศจิกายนที่กรุงโดฮากาตาร์นะคะขณะเดียวกันก็ยกไปแล้วนะคะก็คือเรื่องสิทธิสตรีเพราะว่าเป็นครบรอบ 30 ปีปฏิญญาปักกิ่งนะคะ สมัยนี้เนี่ยในเซสชั่นเนี่ยท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นายไพศาล กรูพานิชกิจเนี่ยก็ไปเข้าร่วมนะคะแล้วก็กล่าวถ้อยแถลงนะคะก็จะมี part ที่เป็นช่วงการหารือประจำปีเรื่องสิทธิมนุษยชนก็เป็นหัวข้อ ล้อเรื่องปฏิญญาปักกิ่งนะคะเขาก็ เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองวันสากลของสตรีในแวดวงการทูตนะคะแล้วก็ในเรื่องของกระบวนการสันติภาพ นอกจากนั้นท่านก็กล่าวในช่วงการนำเสนอรายงานของคณะทำงานว่าด้วยการเลือกปฏิบัติต่อสตรีและเด็กหญิงนะคะเพราะว่าไทยเราเนี่ยก็เพิ่งรับการเยือนอย่างเป็นทางการของคณะทำงานนี้เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ไทยเราก็ย้ำความสำคัญการ ปฏิสัมพันธ์กับกลไกพิเศษภายใต้ HRC หรือว่าคณะทำงานเนี่ยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่เราได้รับจากการเยือนข้อเสนอแนะดีๆที่เป็นประโยชน์ในการนำไปดำเนินการนะคะแล้วก็ย้ำเรื่องว่าสิทธิมนุษยชนที่ดีเนี่ยมันก็ต้องผลักดันตั้งแต่ในระดับประเทศนะคะก็เริ่มจากทุกภาคส่วนทั้งรัฐบาลเอกชนประชาชน ภาคประชาสังคมภาควิชาการเป็นต้นนะคะ
ครับ
ต้องมีส่วนร่วมทั้งผ่านความเข้าใจแล้วก็มีร่วมกันผลักดันความพยายามในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนต่างๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ริเริ่มเลยแล้วก็เป็นเจ้าภาพนะคะทำกิจกรรมคู่ขนานนะคะหัวข้อการประกันสิทธิด้านสุขภาพในสถานการณ์ความขัดแย้งนะคะอันนี้เราก็จัดร่วมกับบราซิลญี่ปุ่นนอร์เวย์สเปนนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะองค์กร Médecins Sans Frontières นะคะแล้วก็องค์กร Save the Children ท่านรองปลัดเนี่ยก็ไปกล่าวเปิดนะคะแล้วก็ท่านทูตที่เจนีวาเนี่ยก็ดำเนินรายการนะคะเราก็มีผู้เข้าร่วมเนี่ยก็นำเสนอบทเรียนสำคัญของหลายตัวอย่างที่เป็นเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งจริงเนี่ยทั่วโลกนะคะแล้วก็มีการย้ำเรื่องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานหรือการสิทธิที่เรียกว่าสิทธิมีสุขภาพที่ดีแม้จะในสถานการณ์ท้าทายที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งก็ตามนะคะ
ครับ
ก็มีการเชื่อมโยงว่าเนี่ยความท้าทายเรื่องสิทธิมนุษยชนอันเนี้ยมันก็เชื่อมด้วยกับปัญหาการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะคะในมิติการจู่โจมสถานพยาบาลหรือการทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ในหลายพื้นที่ความขัดแย้งทั่วโลกหลายคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็ขอบคุณไทยนะคะที่ริเริ่มกิจกรรมนี้แล้วก็เอาหลายภาคส่วนมาแลกเปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าอันนี้ก็สะท้อนว่าเราเนี่ยใช้แพลตฟอร์มของHRC เนี่ยเพื่อขับเคลื่อนงานของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่างานสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นจุดแข็งที่ไทยมีบทบาทเด่น เราก็ใช้โอกาสนำเสนอประสบการณ์ที่เราให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในสาขาด้าน สาธารณสุขทั้งกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศในภูมิภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็หลายประเทศเนี่ยก็สะท้อนความห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่ทำงานอย่างยากลำบากในพื้นที่ความขัดแย้งต่างๆทั่วโลกแล้วก็ย้ำว่าเราต้องประกันความปลอดภัยของคนเหล่านี้นะคะกิจกรรมนี้จริงๆเราก็เสนอจัดก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งของไทยกัมพูชาด้วยก็สะท้อนว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะแล้วก็มันมีความสำคัญ แล้วก็เราได้ประโยชน์จากการเป็นสมาชิก HRC แล้วค่ะ
ครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงภาพรวมผลการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของกลไกพิเศษภายใต้ HRC ครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรครับท่านครับ
ค่ะในส่วนของการเยือนของกลไกพิเศษนะคะไทยเราเนี่ยก็ประกาศในกระบวนการ Universal Periodic Review หรือ UPR เนี่ยทั้ง3รอบที่ผ่านมาว่าเราเนี่ยเชิญกลไกพิเศษเยือนไทยนะคะก็ในช่วงที่ผ่านมาเรารับ2กลไกสำคัญนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รับคณะทำงานว่าด้วยการเลือกปฏิบัติต่อสตรีและเด็กหญิงนะคะแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เนี่ยเราก็รับผู้เสนอรายงานพิเศษว่าด้วยสิทธิในสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะคะ ขอเล่าเรื่องของคณะทำงานเรื่องการเลือกปฏิบัติก่อนนะคะก็มี2ท่านที่มาเยือนไทย
ครับ
คุณไฮน่าลูเป็นประธานแล้วก็คุณอีวาน่าคริสติเนี่ยก็เป็นสมาชิกนะคะทั้งคู่เนี่ยก็มาร่วมกำหนดการได้พบหารือส่วนราชการนะคะแล้วก็ลงพื้นที่3จังหวัดนะคะจังหวัดตากสงขลาเชียงใหม่ ก็เป็นการเยือน10วันนะคะเขาพบทั้งฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารองค์กรอิสระหรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะพบภาคประชาสังคมแล้วก็หน่วยงานสหประชาชาติในไทยนะคะเขาก็สรุปผลการเยือนว่าเนี่ยเขาก็เป็นการสะท้อนความเชื่อมั่นกับความคาดหวังของไทยนะคะเขาก็เห็นว่าไทยเนี่ยมีศักยภาพ ที่จะพัฒนาเป็นต้นแบบการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศในภูมิภาคเอเชียได้นะคะ ในรายงานสรุปเขาก็ชมไทยเรื่องความก้าวหน้าในมิติการศึกษานะคะในแง่ของความเท่าเทียมทางเพศในเรื่องของการศึกษาภาคบังคับนะคะ ในมิติสาธารณสุขเรื่องนโยบายประกันสุขภาพถ้วนหน้า เรื่องการจ้างงานนะคะ ที่เป็นเรื่องของการส่งเสริมความเท่าเทียมในการจ้างงานทางกฎหมายผ่านกระบวนการกฎหมายนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ โครงสร้างต่างๆนะคะที่พยายามส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศการลดอัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะซึ่งเราลดลงได้ถึง 50% นะคะจากปี 2554 นะคะ การพัฒนาทางกฎหมายเพื่อคุ้มครองเรื่องความรุนแรงบนเหตุแห่งเพศนะคะ กลไกส่งต่อระดับชาติเรื่องของการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะคะหรือว่าการที่เรากำลังพยายามทำแผน ปฏิบัติการระดับชาติเรื่องสตรีสันติภาพและความมั่นคงสำหรับพ.ศ. 2567 ถึง 2570 เป็นต้นนะคะ ขณะเดียวกันก็มีเรื่องของข้อห่วงกังวลหรือว่าข้อเสนอแนะที่คณะทำงานให้นะคะ เขาก็มีการยกเรื่องรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 2560 เนี่ย
ครับ
มีการระบุเรื่องของงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศภาวะหรือที่เรียกว่า gender responsive budgeting นะคะเขาก็ มีข้อสังเกตว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะมีการดำเนินการที่ยังไม่จริงจังทั่วถึงโดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นก็อยากให้เพิ่มความพยายามในตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของสถิติเรื่องปัญหาความรุนแรงของ ทางเพศนะคะ ที่ยังสูงอยู่นะคะแล้วก็มีเรื่องของอยากให้มีการเสริมบทบาทสตรีในทางการเมืองกระบวนการยุติธรรม เรื่องของการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของกลุ่มเปราะบางนะคะ ส่วนตัวผู้เสนอรายงานเรื่องสิทธิทางสุขภาพเนี่ยนะคะคุณตาลาแลงโมโคเฟนเนี่ยนะคะ ก็กำหนดการคล้ายกันนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่นะคะก็คือภูเก็ตสระแก้วปราจีนบุรี นะคะ
ครับ
เขาก็ชมเราเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้านะคะที่เป็นต้นแบบในการไปใช้ในประเทศอื่นๆทั่วโลกได้นะคะ เขาก็มีการชื่นชมเรื่องของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่เข้มแข็งมากโดยเฉพาะช่วงโควิด -19 นะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็การบริหารแรงงานข้ามชาตินะคะในแง่ของด้านสาธารณสุขนะคะ การลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะเรื่องของการให้บริการสุขภาพทางเพศและอนามัยเจริญพันธุ์นะคะ ขณะเดียวกันเขาก็แนะนำเรื่องกลุ่มเปราะบางที่อาจจะยังมีปัญหาการเข้าถึงบริการนะคะเรื่องของการ ขาดแคลนบริการด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะสำหรับเยาวชน นะคะเรื่องกฎหมาย การทำแท้งนะคะซึ่งโดยรวมเนี่ยกลไกพิเศษที่เยือนทั้งสองอันเนี่ยก็ สะท้อนนอกจากว่าเราทำตามคำมั่นนะคะเราก็ได้ประโยชน์นะคะจากการเยือนแล้วก็เป็น10วันที่หน่วยงานของเราเนี่ยได้ร่วมแลกเปลี่ยนนะได้ข้อเสนอแนะที่ดีๆนะคะแล้วก็ได้เห็นสาขาที่เราอาจจะไปทำเพิ่มเติมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ครับ ครับ แล้วไทยมีแผนการขับเคลื่อนงานและวาระต่างๆโดยเฉพาะด้านสังคมและสิทธิมนุษยชนในฐานะประเทศสมาชิกสำหรับการประชุมครั้งหน้ายังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะก็สำหรับมองไปข้างหน้านะคะคุณทรงพลก็ session ที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นเดือนกันยายนนะคะก็จะเป็น
ครับ
HRC สมัยที่ 60 นะก็ session ที่เป็น session ที่ตกในเดือนกันยายนของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นรอบที่ไทยเราจะได้นำเสนอร่างข้อมติที่เราเป็นคนยกร่างเองนะคะก็คือเรื่องของ Enhancement of Technical Cooperation and Capacity Building in the Field of Human Rights นะคะก็คือเป็นความร่วมมือทางเทคนิคกับการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านสิทธิมนุษยชนนะคะอันนี้ก็พัฒนามาจากแนวคิดว่าหลายครั้งเนี่ยช่องว่างด้านสิทธิมนุษยชนเกิดจากความไม่เข้าใจหรือว่าเรื่องของข้อจำกัดด้านขีดความสามารถของหน่วยงานก็ความร่วมมือระหว่างประเทศการแลกเปลี่ยนก็จะช่วยได้ นะคะที่ผ่านมาเนี่ยข้อมติเนี่ยเราก็ผลักดันให้มีการแลกเปลี่ยนการอภิปรายในหัวข้อต่างๆที่อยู่ในความสนใจของประชาคมระหว่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นสิทธิสตรีสิทธิคนพิการสิทธิของผู้สูงอายุสิทธิของผู้โยกย้ายถิ่นฐาน สิทธิในการศึกษาการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะในสมัยของรอบที่แล้วในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เราก็เสนอให้มีการอภิปรายนะคะในหัวข้อการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกลไกติดตามการดำเนินการด้านสิทธิมนุษยชน
ครับ
และสถาบันสิทธิมนุษยชนของประเทศนะคะก็เราก็เล็งเห็นว่าเนี่ยหลายข้อเสนอแนะดีๆที่แต่ละประเทศเนี่ยได้ไปรับมานะคะจากกลไกอนุสัญญากลไกพิเศษภายใต้ HRC หรือว่า UPR เนี่ยจำเป็นต้องมีระบบการติดตามว่ามีการนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงหรือที่เรียกว่า follow up หรือ follow through ด้วยนะคะก็เลยนำมาซึ่งการนำเสนอการแลกเปลี่ยนในเรื่องนี้นะคะ ก็สำหรับ HRC สมัยที่ 60 ในเดือนกันยายนปีนี้เนี่ย core group ก็ไม่ว่าจะเป็นไทย นอร์เวย์ บราซิล แอฟริกาใต้ เราก็หารือกลุ่มเล็กแล้ว เราตกลงว่าเราจะเสนอธีมที่เรื่องการสิทธิ์ในการมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ครับ
ก็จะมีการเจรจาร่างข้อมติ แล้วก็ดูรายละเอียดเนี่ยในช่วงกันยายนปีนี้ แล้วก็จะมีการเสนอให้มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนเนี่ยในมิถุนายนปีหน้านะคะ session มิถุนายนหน้า โดยรวมเนี่ยเราก็เน้นผลักดันประเด็นที่เราคิดว่าเรามีอะไรที่จะ offer ได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งหรือเรื่องที่สนใจหรือแนวปฏิบัติที่ดีนะคะ สิทธิของกลุ่มเปราะบาง สิทธิทางสุขภาพ ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะ ขณะเดียวกันเราก็มี approach ที่พร้อมเสนอร่วมมือกับคนอื่นให้แลกเปลี่ยนประเด็นท้าทายใหม่ๆของสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ทั้งในแง่ของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของทุกประเทศในการรองรับความท้าทายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ก็ HRC ที่เราเป็นสมาชิกในอีก 2 ปีครึ่งข้างหน้าเนี่ย เราก็หวังจะผลักดันทั้งประเด็นสารัตถะเหล่านี้นะคะ ขณะเดียวกันเราก็ คิดว่าเราต้องทำงานด้านการบริหารประสิทธิภาพของ HRC ด้วย ซึ่งท่านทูตไทยที่เจนีวาตอนนี้แกก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ประสานงานในเรื่องนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เพื่อรองรับแนวโน้มที่มีการ ได้รับเงินสนับสนุนของสหประชาชาติที่ลดลงนะคะ
ครับ
โดยรวมก็เราก็เข้าไปมีบทบาททางด้านสารัตถะด้านนำเสนอพัฒนาการแนวคิด นำเสนอการผลักดันความร่วมมือด้านสิทธิมนุษยชน แล้วก็ด้านบริหารจัดการด้วยค่ะ
ครับครับทั้งหมดนี้คือเรื่องของบทบาทของไทยในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติครับวันนี้ทางรายการขอบคุณท่านจิตวิภาเบญจศีลผู้อำนวยการกองการสังคมกรมองค์การระหว่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ